สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ เข้าสู่วิชาภาษาไทยกับครูวีอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องอะไรนั้นนะคะ มาติดตามได้เลยค่ะ วันนี้ค่ะเราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก นะคะ ก็คือเรื่องคำพ้องต้องพิจารณานะคะคำพ้องคืออะไรนะคะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้กันต่อไปนะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนเนี่ยสังเกตนะคะ บทประพันธ์ข้างต้นนะคะ น้ำใจมีให้แก่กัน พร้อมทั้งสังเกตคำที่เป็นตัวอักษรสีๆนะคะ ก็จะมีสีแดงกับสีชมพูนะคะ นักเรียนอ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยนะ เพลาเช้าวันหนึ่งเพลาล้อหลุด รถต้องหยุดซ่อมแซมเร่งแก้ไข หนุ่มขแมเข้ามาช่วยอย่างเร็วไว ซาบซึ้งใจให้ซ่อมเงินแสนยินดี ทุกวันยิ้มวันนี้ใยดูเป็นทุกข์ หมดสนุกแหวนหล่นลงพงแขมนี้ แขมนี่นะคะ ทราบแล้วช่วยกันหาอย่าช้าที บทกลอนนี้มีคำพ้องลองค้นดูนะคะคำที่นักเรียนสังเกตนะคะ มันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่ดังดังนี้นะคะคำแรกอ่านว่าเพลา เห็นไหมตัวสีแดงๆที่เราเจอใช่ไหมคะ เพลากับเพลานะคะคำว่าคำแมกับคำว่าแขมนะคะคำเหล่านี้เนี่ยเรียกว่าคำพ้องรูป นักเรียนเห็นไหมว่ามันเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าอ่านไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคนะคะคำแรกอ่านว่าแขมเหมือนกันแหละถ้านักเรียนจะอ่านเนาะแต่พอมาดูบริบทเนี่ยมันอ่านว่าคำแมกับคำว่าแขมค่ะ เห็นไหมคะคำนี้เราเรียกว่าคำพ้องรูป พ้องรูปก็คือมีรูปเหมือนกัน แต่อ่านไม่เหมือนกันนะคะคำที่สองค่ะ เรียกว่าอะไรคะ มีคำว่าซ่อมกับคำว่าซ่อม มีซ่อมแซมกับช้อนซ่อม ทราบนะคะซออาบอทราบกับทอรออาบอทราบ มีคำว่าทุกนะคะทอกอทุกกับทออุกอขอไข่กรันทุกคำเหล่านี้ค่ะ เรียกว่าคำพ้องเสียงค่ะ เพราะว่าเขียนไม่เหมือนกันแต่ดันอ่านออกเสียงเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงค่ะคำพ้องคืออะไรคะคุณครู คำพ้องก็คือคำที่เขียนเหมือนกันหรือออกเสียงเหมือนกันนะคะ แบ่งออกเป็นสองชนิดก็คือคำแรกคำพ้องรูปและแบบที่สองคือคำพ้องเสียงค่ะ ตามแบบแผนผังที่ครูทำมาให้เลยนะ นี้นะคะลักษณะของคำพ้องรูปและคำพ้องเสียง ซึ่งครูทำเป็นชาร์ตนะคะ เป็นแผนผังเป็นรูปภาพให้นักเรียนจดจำได้ง่ายนะคะคำพ้องรูปนะคะ เขียนเหมือนกันอ่านต่างกันความหมายต่างกัน ส่วนคำพ้องเสียงนั้นนะคะ อ่านเหมือนกันค่ะ เขียนต่างและก็ความหมายต่างนะคะ ให้จำง่ายๆเลยพ้องรูป รูปเหมือนพ้องเสียงเสียงเหมือนนะคะ เห็นปะอันนี้คือหลักการจำง่ายๆ แต่ความหมายของทั้งพ้องรูปและพ้องเสียงเนี่ยจะต่างกันนะคะ อย่างคำพ้องรูปค่ะ คำพ้องรูปนะคะ เช่นคำว่าเพลา อ่านว่าเพลาหมายถึงเบาลงค่ะ แกนสำหรับเพลาก็คืออาจจะเพลาๆลง เคยได้ยินใช่ไหมลูก เธอเพลาๆลงหน่อยนะ ในเรื่องของการคุย เห็นไหม หรือว่าเพลาวันนี้อาจจะหมายถึงแกนสำหรับใช้ให้ล้อจักรยานหมุนนะคะ หรือว่าอ่านว่าเพลา เห็นไหมเขียนเหมือนกันเลย อ่านว่าเพลาก็ได้ หมายถึงเวลา คำว่าปรัก หมายถึงเงิน พอเขียนอีกแบบอ่านอีกแบบนึงอ่านว่าปรัก หมายถึงหักค่ะ ซากปรักหักพัง เห็นไหมคะ กรี กรีคืออะไรคะลูก คือโครงแข็งแหลมที่อยู่ที่หัวกุ้ง เคยเห็นเปล่าที่มันแทงนิ้วอะค่ะ นะคะ หรืออ่านอีกอย่างนึงว่ากะรีที่หมายถึงช้างนะคะ เสมาหมายถึงเครื่องหมายบอกเขตโบสถ์นะคะ หรือเรียกอีกแบบนึงว่าเสมาก็คือต้นเสมาต้นหญ้านั่นเอง ตัวอย่างคำพ้องเสียงบ้างนะคะ คำพ้องเสียงเนี่ยส่วนใหญ่จะออกเสียงเหมือนกัน เช่นคำว่าการนะคะ นี่คือครูยกตัวอย่างที่แบบมีคำพ้องเสียงเยอะนะคะ คำว่าการค่ะ ก็อนการของเราเนี่ยแหละนะคะ ตัวอย่างแรกการรอเรือสะกดนะคะ อ่านว่าการเหมือนกันเลย หมายถึงการงาน หรือว่าเรื่องที่เราต้องทำ คำที่สองการแบบมีนอนเนนกรันค่ะ หมายถึงเหตุการณ์เค้ามูล หรือว่าเอาเหตุการณ์อะไรบางอย่าง คำว่าการลอลิงสะกดหมายถึงเวลา การเวลานั่นเอง และสุดท้ายนะคะ กอายอจอจานนอหนูการันหมายถึงทองค่ะ เคยได้ยินคำว่ากาญจนบุรีไหมคะ ตัดการันอ่ะตัดตัวไม่ทันตคาตออกไป อ่านเป็นกาญจนบุรีหมายถึงเมืองแห่งทองนะคะ บุรีหมายถึงเมืองนะคะ กาญจนบุรีเห็นไหม อันนี้คือตัวอย่างของคำพ้องเสียงนะคะ ดูตัวอย่างคำพ้องเสียงต่อเลยคำว่าจันค่ะโอ้ยนี่ก็เยอะนะคะ จันจ้อนอจันนี่แหละ หมายถึงต้นไม้อะไรคะ ต้นไม้ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ผลสุกสีเหลืองหอมกินได้นะคะ ต้นจัน ต่อไปจออนอจานทอนอหนูการันจันตัวนี้ค่ะ ชื่อพันไม้บางชนิดนะคะ ที่มีเป็นไม้ดอกนะคะ มีผลหอมใช้ทำยา หรือปรุงเครื่องหอมนะคะ ต้นจันเหมือนกันนะคะ ต่อไปจออะนอทอรอการัน อันนี้หมายถึงดวงจันทร์นะคะ หรือวันจันทร์นะคะ ที่เราเรียนกันทุกวัน เห็นไหมว่าอ่านว่าจันทร์เหมือนกัน แต่มีลักษณะการเขียนแล้วก็ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ แต่ออกเสียงเหมือนกันเป๊ะเลย คำพ้องเสียงต่อเลยคำว่าทันค่ะ ทออะนอทัน เป็นไปพอดีกับเวลาเลย แบบว่าฉันมาโรงเรียนทันเข้าแถวพอดีอะไรแบบนี้นะคะ ทันแบบต่อเต่าการันนะคะ หมายถึงทันตกรรมค่ะ ฟันหรือว่างาช้างนั่นเองนะคะ ทออะนอเนน แล้วก็ทอมนโทการันนะคะ อ่านว่าทันเหมือนกันเลย หมายถึงโทษหรืออ่าโทษที่ เนื่องด้วยความผิดก็คือโทษทันนะคะ การลงโทษนั่นเอง และสุดท้ายเขาอะยอหญิงนั่นนี่ใช้ทอทงนะคะ อ่านว่าทันเหมือนกันเป๊ะเลย แปลว่าข้าวเปลือก นักเรียนรู้จักคำว่าธัญพืชไหมคะ หมายถึงพืชที่เป็นแบบพืชตระกูลแบบข้าว ข้าวสาลี ข้าวมันอะไรก็ว่าไป เกี่ยวกับธัญพืชหรือว่าถั่วต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือคำพ้องเสียงคำว่าทัน เสียงต่อไปค่ะคำว่าประพาส ประพาสแบบสอเสือสะกดนะคะ หมายถึงไปต่างถิ่นหรือต่างแดนไปเที่ยวนะคะคำว่าประพาสแบบสอศาลาสะกดนะคะ หมายถึงตรัสบอกหรือพูด และคำว่าประพาสสอเสือสะกดหมายถึงแสงสว่างค่ะ เห็นไหมเขียนไม่เหมือนกันแต่ออกเสียงเหมือนกันเป๊ะเลย ที่สำคัญความหมายไม่เหมือนกันนะคะ คำพ้องเสียงคำว่าบาทค่ะ บาทคำแรกบออาดบาทนะคะทำให้เกิดแผลอย่างเช่นมีดบาดนั่นเอง แต่บาทต่อเต่านะคะ หมายถึงตกค่ะ เสียงคำต่อไปนะคะคำว่าบาทอยู่เหมือนเดิมคำว่าบาทแบบตอรออ่านว่าบาทนะคะ ภาชนะชนิดหนึ่งนะคะที่ภิกษุสามเณรใช้รับอาหาร เช่นคำว่าบิณฑบาตอย่างเงี้ยนักเรียนน่าจะเคยเห็นนะคะ แล้วก็ต่อมาคำว่าบาทแบบทอทหารนะคะ ก็คือเงินนะคะ ค่าเงินนั่นแหละนะคะ ต่อไปคำว่าบาทแบบสอสาราก็คือบ่วงบาทนะคะ บ่วงเคยได้ยินไหมเห็นบ่วงเห็นเคยเห็นบ่วงใช่ไหมลูก ต่อไปคำว่าบาทแบบกอไก่การันนะคะสอสลากอไก่การันก็คือลูกเต๋านั่นเอง ต่อไปนะคะคำพ้องเสียงคำว่าพัก พักแบบกอไก่ก็คือหยุดพักชั่วคราว พักแบบพอพานรอหันแล้วก็คอควายนะคะคำนี้คือหมู่คนที่เข้ารวมกันเป็นพวก เช่นแบบพรรคการเมืองนะคะพรรคการเมืองหรือว่าพรรคอะไรดีคะพรรคที่เราแบบเลือกพรรคที่หนึ่งนะคะ ใครเราจะเอ่อเราจะเลือกประธานนักเรียนใช่ไหมก็ต้องมีพรรคที่หนึ่งพรรคที่สองนะคะ ก็คือหมู่คนจำนวนนึงเนี่ยมารวมพวกกันเป็นฝ่ายนะคะ ต่อไปพรรคแบบพออะกตรกรันเรียกว่าหน้านะคะ แบบพระพักที่เป็นคำราชาศัพท์ และคำว่าพักที่เป็นสฤษีการันนะคะ ใช้พอสำเภาเรียกว่าเหยื่อหรือว่าอาหารนั่นเองนะคะภัตตาหารนะคะอะนักเรียนดูต่อคำว่าพันค่ะ พันคำแรกหมายถึงวงรอบด้วยสิเส้นสาย หรือสิ่งที่มีลักษณะเช่นนั้นนะคะ พันตัวที่สองก็คือพ่อผูกมัด พันต่อมานะคะ เรียกว่าพวกพ้องและพันสุดท้ายเรียกผิวพรรณหรือสีผิวนะคะ นักเรียนสังเกตได้ยังนะคะ อันนี้ก็คือคำว่าพุทธอะต่ออีก พุทธนะคะ พุทธคำแรกหมายถึงชื่อไม้พุ่มหรือไม้ต้น ดอกสีขาวมีกลิ่นหอมนะคะ พุทธคำที่สองก็คือผู้ตรัสรู้หรือศาสนาพุทธนะคะ พุทธคำที่สามก็คือชื่อดาวเคราะห์ที่อยู่ในกาแล็กซี่หรือระบบสุริยะของเรานั่นเอง คำว่าผู้ค่ะ ยังไม่จบนะคะ ผู้คำแรกนะคะ คำที่ใช้แทนบุคคล หรือใช้แทนคำว่าคนนะคะ ผู้คนนั่นเอง ต่อไปผู้คำที่สองนะคะ เป็นกลุ่มหรือกระจุกที่ประกอบด้วยขนสัตว์ เคยเห็นใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำว่าผู้กันนะคะ ผู้คำที่สามนะคะ คือชื่อแมลงหลายชนิด ซึ่งมีร่างลักษณะคล้ายผึ้ง เคยเห็นไหมลูก ผู้นะคะ มักอาศัยอยู่โดดเดี่ยวเป็นคู่หรือรวมกัน สองถึงสาม คู่ แต่ไม่เป็นกลุ่มใหญ่ๆเหมือนผึ้งนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าผู้นะคะ รถค่ะ รถคำแรกคือเท ราด สาด ก็คือแบบรดน้ำต้นไม้นั่นเอง รถคำที่สองก็คือยานพาหนะ และรถคำที่สามคือรสชาติค่ะ สิ่งที่เรารับรู้ได้ด้วยลิ้นนั่นเอง ตัวอย่างคำพ้องเสียงคำว่าสันนะคะ สันคำแรกหมายถึงเงียบสงบแล้วก็สงัด สันคำที่สองนะคะ ป่าทึบค่ะ สรรคำที่สามหมายถึงเลือกสรรหรือคัดสรรและสุดท้ายค่ะ สร้างให้เป็นไปขึ้นหรือว่าสร้างสรรค์นั่นเอง สารนะคะ สารคำแรก สอานสารเนาะ อาการที่ใช้เส้นตอกทำด้วยไม้ไผ่นะคะ ก็คืออย่างเช่นสารเสื่อสารตะกร้านะคะ สารคำที่สองหมายถึงข้อความหรือถ้อยคำหรือว่าหนังสือ และสารคำที่สามคือคณะบุคคลที่มีอำนาจพิจารณาหรือพิพากษาคดี หรือว่าศาลปกครอง ศาลฎีกาอะไรเหล่านี้นะคะ ที่แบบมีอำนาจในการวิเคราะห์หรือ เอ่อเกี่ยวกับตามกฎหมายต่างๆ คำว่าสุขค่ะ สุขคำแรก สกสุขนะคะ หมายถึงพ้นจากความห่าม เช่นมะม่วงสุกนั่นเอง สุขคำที่สองหมายถึงความสุขกายสบายใจค่ะ และสุขคำที่สามหมายถึงวันศุกร์หรือดาวศุกร์ในระบบสุริยะจักรวาลของเรานั่นเอง นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านคำพ้องต่อไปนี้ ก่อนที่เราจะไปอ่านนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าในคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงเนี่ย มันมีความเหมือนกัน คือเช่นคำพ้องรูป คือรูปเหมือนกัน อ่านไม่เหมือนกัน ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนคำพ้องเสียงค่ะ เสียงเหมือนกัน อ่านเหมือนกันเป๊ะเลย แต่เขียนไม่เหมือนกัน และความหมายไม่เหมือนกัน อันนี้คือครูทวนให้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการอ่านนะคะ อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะ คำแรก การเรียนค่ะ คำที่สอง เหตุการณ์ สาม ฤดูกาล สี่ กาญจนบุรี ห้า เครื่องหมายดอกจัน หก ดวงจันทร์ เจ็ด ดอกไม้จันทร์ แปด ทันเวลา เก้า ทันตแพทย์ สิบ โทษทัน สิบเอ็ด ธัญพืช สิบสอง บาดเจ็บ สิบสาม บิณฑบาต สิบสี่ ตักบาตร สิบห้า บ่วงบาตร สิบหก พักผ่อน สิบเจ็ด พักพวก สิบแปด ประ พระพัก สิบเก้า ภักษาหาร ยี่สิบ ผูกพัน ยี่สิบเอ็ด สัมพันธ์ ยี่สิบสอง เผ่าพันธุ์ และสุดท้ายนะคะ ผิวพรรณ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำที่เป็นสีเดียวกันนะคะ จะเป็นคำพ้อง อ่า เช่น การ การ การบรรทัดบนเห็นไหมคะ เป็นคำพ้องเสียงทั้งหมดเลย เห็นไหมว่ามันเขียนต่างกัน แต่ว่าทำไมออกเสียงเหมือนกันนะคะ ส่วนที่เป็นสีแดง จัน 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 เห็นไหม อันนั้นก็คือคำพ้องเสียงนะคะ ทัน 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 คำพ้องเสียงนะคะ บาท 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 เสียงค่ะ พัก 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 เสียงค่ะ พัน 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 คำพ้องเสียงหมดเลยนะคะ ในหน้านี้ ไปนะคะ มาสรุปกันเลย สรุปความรู้ได้ว่านะคะ คำพ้องเนี่ยนะคะ คำพ้องรูปค่ะ เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน ส่วนคำพ้องเสียงนะคะ อ่านออกเสียงเหมือนกันเป๊ะเลย แต่เขียนต่างกัน เห็นไหมคะ แต่สิ่งที่เหมือนกันคืออะไรคะ ความหมายต่างกันค่ะ มันจะมีข้อแตกต่างและเห็นไหม มันเป็นวงกลมสองวงนะที่ครูทำให้ สิ่งที่แตกต่างกันคือคำพ้องรูป จำเอาไว้เลยว่ารูปการเขียนเหมือนกันเป๊ะเลย อ่านออกไม่เหมือนกัน อ่านออกเสียงไม่เหมือนกัน ให้จำง่ายๆเลยว่าถ้ารูปพ้องรูปนะคะ เขียนเหมือนกันเลย ออกเสียงไม่เหมือนกัน ส่วนคำพ้องเสียงออกเสียงเหมือน แต่เขียนไม่เหมือนนะคะ แล้วทั้งคู่เนี่ยมีความหมายที่ต่างกันทั้งหมดนะคะ อันนี้คือวงกลมสรุปนะ นักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เรียนไปฝึกทำข้อสอบนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้โดยทำแบบฝึกหัดนะคะ ฝึกหัดในหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ อ่า นักเรียนหยิบหนังสือมาเลยนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบสาม นักเรียนดูนะ เขาจะมีภาพให้นะคะ แล้วให้นักเรียนเนี่ยไปเลือกคำที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ มาใส่ให้ถูกต้องพร้อมกับเขียนคำอ่านด้วยนะคะ ตัวอย่างคำว่าสระผมอ่านว่าสระผมนะคะ ไม่ใช่อ่านว่าสระผมนะคะ ทีนี้คำว่าสระผมเนี่ยมันเป็นคำพ้องรูปค่ะ แสดงว่าคำที่อยู่ข้างๆมันเนี่ยจะต้องเป็นคำที่เขียนเหมือนกับมัน แต่ว่าอ่านไม่เหมือนนะคะ จะมีอะไรอีกคะลูก มีเป็นรูปอะไรคะ รูปสระ นักเรียนเห็นไหมคำว่าสระผมกับคำว่ารูปสระ มันเขียนเหมือนกันเลยเห็นไหมสระกับสระเห็นไหมคะลูก แต่อ่านไม่เหมือนกันนะคะ ตรงคำอ่านนักเรียนก็เขียนเลยว่ารูปสระ เห็นไหมคะ คุณครูมีเฉลยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเรื่องของคำพ้องรูป ต่อมาค่ะ เป็นรูปเสาหลักแบบนี้เราเรียกว่าต้นเสมานะคะ เอามาใส่เลยนะคะ แล้วข้างๆนี้เรียกว่าใบสมาวนะคะ เห็นไหมอันนี้คือคำพ้องรูปจบไป พอเป็นเรื่องของคำพ้องเสียงค่ะ มีตัวอย่างก็คือบาทพระนะคะ อะไรที่มันแบบว่าเหมือนกับบาทพระเลย เขียนไม่เหมือนแต่อ่านเหมือนอย่าลืมนะคำว่าเสียงคืออ่านเหมือนออกเสียงเหมือนแต่เขียนไม่เหมือนก็คือบาดแผลนั่นเองนะคะ คุณครูก็มีเฉลยให้เรียบร้อย เห็นไหมง่ายไหมคะ ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดที่หน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ คุณครูก็ยกตัวอย่างให้เรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ เขียนคำพ้องเสียงกับคำที่กำหนดให้ สามคำ จะมีให้ก็จะมีคำว่าบาท สัน พัน จัน สาร แล้วก็การนะคะ นักเรียนก็เลือกไปใส่ได้เลยที่คุณครูไอ้นี่ให้ยกตัวอย่างให้นะคะ ต่อไปในหน้าที่เท่าไหร่ลูก ในหน้าที่ สี่สิบห้า นะคะ ซึ่งสืบเนื่องมาจากหน้าที่ สี่สิบสี่ ที่มันจะเป็นข้อสองนะคะ ให้อ่านบทประพันธ์ข้างต้นแล้วนำมาเขียนใส่ในหน้าที่ สี่สิบห้า ซึ่งครูก็มีเฉลยให้เรียบร้อยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขมา ข้อที่สอง ขะเหมา ข้อที่สาม เพเพลา ข้อที่สี่ เพลา ข้อที่ห้า เสลา นะคะ ข้อที่หก สลา และข้อที่เจ็ด เสมา ข้อที่แปด สเหมา นักเรียนเห็นไหมว่า มันไม่เหมือนกันเลย แต่ว่าทำไมเหมือนกันคะลูก เขียนเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ แต่ละคู่อะ แต่ออกเสียงไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคนั้นๆด้วยนะคะ ต่อไปในหน้าที่ สี่สิบห้า เช่นเดิมในข้อที่สามนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำพ้องเสียงในวงเล็บ เติมในช่องว่างให้ถูกต้อง พอพูดถึงคำพ้องเสียงนึกถึงอะไรคะ ออกเสียงเหมือนแต่เขียนไม่เหมือนใช่ไหมคะ หนูจะเลือกคำไหนไปใส่ อ่า นะคะ อันนี้ไม่ยากเลย ต่อไปค่ะ ในหน้าที่ สี่สิบหก นะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคโดยนำคำพ้องเหล่านี้นะคะ ไปใส่ในประโยค นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ มันไม่ยากเลยนะคะ มันมีแค่สามข้อนะ ตัวอย่างค่ะ หวงแหนกับจอกแหน นักเรียนอย่าอ่านว่าหวงแหนนะลูกนะ มันอ่านว่าหวงแหนนะคะ หวงแหนกับจอกแหนนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ก็คือ ถ้าเราหวงแหนแหล่งน้ำควรช่วยกันกำจัดจอกแหน ไม่ให้มีมากเกินไป เห็นไหม อย่างเช่นช้อนส้อมซ่อมแซม เห็นไหม คุณคุณอาจจะอาจจะแต่งว่าฉันทำช้อนส้อม หล่นในขณะที่กำลังซ่อมแซมพัดลมได้ไหม ได้ เห็นปะ เสเพลกับเพลนนะคะ เพลนคำนี้หมายถึง เพลนคำนี้หมายถึงเวลานะคะ น้ำไหลกับหลงไหล เห็นไหมคะ อันนี้คือแต่งประโยคให้คำเหล่านี้อยู่ในประโยคนั้นนะคะ และสุดท้ายนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด ซึ่ง ในหน้าที่ สี่สิบหก ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้จากการทำนำสู่หลักเกณฑ์นะคะ คุณครูก็มีเฉลยเป็นตัวแดงให้แล้วนะคะ ก็คือคำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกัน แต่ออกเสียงต่างกันและมีความหมายต่างกัน คำพ้องเสียงคือคำที่ออกเสียงเหมือนกันค่ะ แต่เขียนต่างกันและก็ความหมายต่างกัน อันนี้คือบทสรุปนะคะของทั้งหมดที่เราเรียนมาในวันนี้นะคะ และต่อไปในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดนะคะ ซึ่งสำคัญมากๆ จะมีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ให้นักเรียนได้ทำและตั้งใจทำอย่างเต็มที่ เพราะว่าคะแนนของเราจะอยู่ในส่วนนี้นะคะ สิบ คะแนน ถ้านักเรียนตั้งใจทำได้คะแนนสูง ก็จะมีผลต่อคะแนนเก็บของนักเรียนมากขึ้นด้วยนะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงต่างๆ หรือว่านักเรียนทำแบบฝึกหัดไม่ได้นะคะ หรือทำแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดไม่ได้ ให้นักเรียนนะคะ ทักมาหาคุณครูในไลน์ส่วนตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูก็ต้องขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ